ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda นะครับ ก็จะมาดูตัว CL 300 นะครับ ตัวนี้เป็น Scrambler รุ่นใหม่ของตัว Honda นะครับ ให้ดูลักษณะของรูปทรงก่อน ตัวนี้นะครับ ท่อไอเสียเขาจะถูกยกขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงนะครับ แล้วก็ตัวปลายท่อไอเสียเนี่ย จะเป็นออกเป็นสองช่อง2รูนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นบล็อก 300 ที่ Honda ใช้ใน CRF 300 เหมือนกันนะครับ โช้คหน้าก็เป็นตัว telescopic แต่ก็มีตัวยางกันฝุ่นมาให้นะครับ คือมันก็สามารถไป ขี่ลุยทาง dirt ได้บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบลุยหนักเหมือนพวก Enduro นะครับ คันนี้จะมี ABS ทั้งหน้าหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมี ABS ด้วยสังเกตนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัว ดิจิตอลนะครับ ตัวประกับก็จะมี off run มีไฟฉุกเฉินนะครับ มีปุ่มสตาร์ท ทางนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแต่แล้วก็ไฟเลี้ยวมี ไฟ pass มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์แยกออกมา ส่วนกุญแจมันจะมี2จุดนะครับ คือ จุดที่ล็อกคอ1จุดนะครับ แล้วก็จุดที่ ใช้ในการเปิดระบบของรถ on off ตรงนี้นะครับ หน้าตาของพวกหน้าปัดต่างๆก็จะประมาณนี้ มีไฟบอกเกียร์นะครับ เราก็จะกดด้านข้างเอา มี trip A trip B นะครับ consumption ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง CL เนี่ยมันจะมีด้วยกัน 2 เครื่องยนต์ก็คือ 300 cc แล้วก็ 500 cc อันนี้ก็จะเป็น 500 cc นะครับ 500 cc มันก็จะดูเต็มกว่า เครื่องยนต์เขาก็จะใหญ่กว่าเป็น 2 สูบ parallel turbine ท่อไอเสียทรงเดียวกัน ตัวโครงอะไรทั้งหลายก็เป็นลักษณะเดียวกัน ไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเป็น LED ระบบไฟเป็นFull LED หมดเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่ารถมันก็ เหมาะกับคนที่ชอบแนวใช้งาน ถนนดำบ้างถนนดำแล้วก็ถนน เข้าไปลุยบ้างนะครับ ทางเดิร์ทบ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็ถือว่าเหมาะสมเพราะว่า ตัวรถเนี่ยมันเหมาะกับการขี่ ความเร็วสูงได้เพราะมันมี ABS ทั้งหน้าหลังนะครับ เบาะค่อนข้างนั่งสบายแล้วก็ถังน้ำมันใหญ่ ส่วนท่อเสียยกสูงก็อาจจะไปลุยเล็กน้อยๆได้นะครับ ยางก็เป็นคล้ายๆเป็น all terrain มาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ด สามารถยืนได้นะครับ ยืนหนีบได้เวลาไป dirt โอเคครับ เดี๋ยวยังไงถ้าได้ทดลองขี่จะมารีวิวต่อนะครับ ขอบคุณครับ